มีอาชีพรับจ้างตัดหญ้าได้พัฒนาใบมีดที่สามารถตัดหญ้าได้หลากหลาย และยังช่วยประหยัดน้ำมันลงได้ครึ่งหนึ่งทำให้มีเงินเหลือมากขึ้น และผลงานชิ้นนี้ยังได้รับรางวัลนวัตกรรมระดับดีเยี่ยมของปีนี้ด้วยติดตามจากรายงานค่ะ
จรัญ เกิดแก้วพร้อมเครื่องตัดหญ้าคู่ใจตระเวนออกรับจ้างตัดหญ้าตามสวนต่างๆในตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกด้วยเครื่องมือที่เขาพัฒนาขึ้นเองทำให้การทำงานง่ายขึ้นและมีเงินเหลือหลังหักค่าน้ำมันและใบมีดมากกว่าเดิมจรัญประดิษฐ์ใบมีดตัดหญ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมที่จะเกี่ยวกระชากต้นหญ้าให้ขาดทันทีโดยไม่ต้องออกแรงมากเหมือนก่อนตัวใบมีดจะสึกพร้อมๆกันทำให้ประสิทธิภาพการตัดสม่ำเสมออายุการใช้งานนานถึง6เดือนจากเดิมที่ต้องเปลี่ยนใบมีดทุก10วันทั้งยังประกอบใบมีดให้หมุนได้รอบทิศทางช่วยลดแรงปะทะเวลาใบมีดไปกระทบกับก้อนหินเศษดินใบมีดจะไม่หลุดจากจานรองทำให้มีความปลอดภัยในการทำงานมากขึ้น
ทันทีที่เขาทำงานเขาจะล็อกหญ้าเลย พิเศษคือล็อกหญ้าสองเขาจะมีความยืดหยุ่นคือใบมีดเขาจะหมุนได้รอบตัวเองอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเกิดกรณี หญ้าหนามากๆเขาก็จะเบี่ยงตัวนิดหน่อยแล้วก็กลับเข้าไปใหม่ มันจะนุ่มนวลกว่า ลดอัตราการสั่นของเครื่องยนต์ได้
จรัญยึดอาชีพรับจ้างตัดหญ้ามากว่า10ปีจนพบว่าเครื่องตัดหญ้าแบบเดิมมีปัญหาใบมีดไม่เหมาะสมต้องสิ้นเปลืองเปลี่ยนใหม่บ่อยๆจึงอาศัยประสบการณ์และการสังเกตจุดด้อยของใบมีดพยายามปรับรูปแบบใบมีดด้วยตัวเองมาหลายครั้งจนในที่สุดก็มาลงตัวที่ใบมีดมหัศจรรย์แบบสามเหลี่ยมที่มีผู้นิยมใช้รางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยมในงานวันนักประดิษฐ์และงานวันนักประดิษฐ์นานาชาติครั้งที่2ประจำปีนี้ช่วยให้จรัญมีกำลังใจและกำลังคิดที่จะประดิษฐ์นวัตกรรมใหม่ๆออกมาอีก ร่วมขับเคลื่อนพลังแห่งความรู้สู่ความยั่งยืนโดยปตท.พลังไทยเพื่อไทย